สาแก่ใจพวกคุณแล้วหรือยัง ครับ ก็ อันนี้ยินดีต้อนรับเลย เข้าสู่เมืองไทย ไทยแลนด์ แดนสวรรค์ นี่ แดนสวรรค์นี่ทุกถ้าเมื่อกี้คนเอ้ยนี่คือคนไทยแน่นอน คนไทยอย่างแน่นอน ครับ อย่างแรกเลยขออภัยจริงๆคือ ชอบโชว์น้องซีไหมครับ โอ้เขาหล่อเนาะ หล่อเนาะ เขาอุตส่าห์มาร้องเพลงจีนให้ทุกคนได้ฟังนะ เขาฝึกหนักมาก ขออภัยจริงๆคือทุกคนอาจจะกำลังซึ้งอยู่ว่าโอ้โห ขนาดนี้เลยล่ะ แล้วเปิดมาเจอผมขับรถโกไม่ใช่โกคาร์ทด้วย รถอะไรครับทีมงาน ผมบอกคุณว่าผมอยากจะขับมาจากตรงนู้นมานี่ อะไรนี่คือสิ่งที่ผมได้นะครับ ครับก็ งบเรามีจำกัดนะฮะทุกคนถึงแม้ว่าบัตรจะโซเอาแล้วแต่ว่ารถเราหาได้เท่านี้จริงๆครับ ไว้เดี๋ยวคอนเสิร์ตหน้าผมจะเอาคันใหญ่กว่านี้มา อ่ะพูดถึงโชว์ก่อน ครับ I wanna <laughs> I don't know what to say to international fans because this show is the Thailand only show. Yeah, funny, I know, I know. ครับเป็นเพลง คนไทยหลายคนก็อาจจะเอ้ยเพลงนี้อาจจะยังไม่เคยฟังเพลงนี้อาจจะเคยฟังแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เปิดมาเพลงแรกด้วย เพลงของภาคเหนือก่อนพี่สาวครับ พี่ฮักน้องหลายๆเด้อเอ้ยไม่ใช่ พี่ฮักเจ้าเด้อเอ้ยไม่ใช่ ต้องพูดยังไงวะลืมอีกแล้วเนี่ย พี่ฮักเจ้า ครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยจากเหนือลงมานิดเดียว มาเป็นเพลงอีสาน นะครับ ก็จะเป็นเพลงเศร้าหน่อยแต่ว่าชื่อเพลงปลายฟ้านะครับทุกคนเป็นเพลงที่ผมชื่นชอบมากแล้วก็เอาถือว่าเป็นเพลงที่ใหม่ที่สุดในบรรดา4เพลงอะไรนะครับ I will explain you later, okay? I want to talk with Thai people. แป๊บเดียวแป๊บเดียว Wait, wait, wait a few minutes, okay? Okay, thanks, thanks, thanks. ครับเพลงอีสานครับเพลงปลายฟ้าคือผมชอบมากแล้วก็เลยเอามาใส่นะครับ แต่ว่าเป็นเพลงที่ร้องยากมากจริงๆ แล้วก็เป็นที่จริงเป็นเพลงอกหักเนาะแต่ก็พยายามทำให้มัน funny ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ต่อมาจากอีสานลงมาเลย ลงมาภาคใต้เลยนะครับ เป็นแบบว่าผีเบ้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 ารักรักน้องเศร้าถูกเปล่าวะ ผีเบ้ารักน้องเศร้าหมดเม็ดใจ ถูกไหมอ่ะ ไอ้ที่ถูกเนี่ยคนใต้หรือเปล่าที่พูดเนี่ย ไม่รู้เอาเป็นว่าพี่เบาพี่เบาถูกแน่นอน พี่เบาพี่เบาล้อมากไม่ไม่ I โอเค I will explain you later. Wait, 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 wait. โอเคโอเคตาม <laughs> จากเพลงใต้ชื่อว่าเพลงชวนน้องล่องใต้ ชวนน้องล่องใต้ ชวนน้องล่องใต้ครับ ก็เป็นเพลงสนุกอีกเพลงหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดด้วยเพลงลูกกรุงสุดท้ายเป็นก็คือเป็นจบด้วยภาคกลางนะครับของพี่ก๊อตจักรพันธ์นะครับ บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนโอ้โหผมชอบมาก คุณพ่อคุณแม่ชอบฟังตั้งแต่เด็กนะครับ ก็เลยเอามาใส่นะครับ ทุกคนชอบไหมครับหมายถึงชอบผมไหมครับ โอเคคนนั้นคนไทยรอแป๊บนะครับ Now it's your turn. Okay. Your turn. So my show is about you know that Thailand have so many districts, right? So many areas. This show.